สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับผมพี่จ่าเช่นเคยนะครับ ผมก็อ่าวันนี้นะครับผมก็ผมก็พาทุกคนมาเข้าโรงครัวเหมือนเดิมนะครับ ผมเข้าโรงครัวฐานพลานนะครับ เดี๋ยวนี้นี่คืออ่าถ่ายกับโรงครัวอยู่ตลอดเลยนะครับ ผมอ่าผมก็เพิ่งกลับมาจากอ่าไปบัตรภารกิจนะครับ ผมก็อ่าภารกิจของผมนะครับ ผมก็อ่าเข้าเข้าออกออกนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องออกไปไปบัตรภารกิจเหมือนเดิมนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวก็อ่า เย็นนี้นะครับ ผมก็ออกยาวเลยทีนี้นะครับ ออกยาวไปอ่าเป็นเวลาอ่าสามสี่วันอ่าห้าวันนะครับ ผมก็อ่าก่อนที่จะออกนะครับ ก่อนที่จะออกไปบัตรภารกิจนะครับ ผมก็พาทุกคนมาอ่าแนะนำเมนูเหมือนเดิมนะครับ ผมอ่าก็เมนูของผมวันนี้นะครับ ผมซึ่งผมได้เตรียมตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็อาจจะเป็นเนื้อนะครับ ผมอ่าผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับอ่าพี่น้องที่อ่าบางคนที่ไม่กินเนื้อนะครับอ่าแต่เมนูนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแนะนำอ่าเมนูเนื้อนะครับ ผมเมนูเนื้อ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาแกงเนื้อนะครับ ผมอ่าแกงคั่วเนื้อนะครับ ซึ่งอ่าแกงกับอ่าพริกแกงนะครับ ผมพริกแกงใต้นะครับอ่าซึ่ง อ่าแกงกับพริกแกงใต้นะครับพี่น้อง อ่ะนะครับพี่น้องก็เอ่อเราก็มาดูวัตถุดิบกันนะครับ ผมวัตถุดิบของผมนะครับ ผมก็อ่าจะเป็นเนื้อนะครับ ผมพี่น้องเป็นเนื้อสดแล้วก็อ่ากะทินะครับ ผมอ่ากะทิแล้วก็อ่าแกงกับพริกแกงนะครับ ผมพริกกองพริกแกงก็อ่ามีอ่า เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจากอ่าพริกแกงป้าก้อยนะครับ ผมอ่าผมก็จะใช้เครื่องแกงพริกนะครับ ผมเครื่องแกงพริกหรือเครื่องแกงกะทิก็ได้นะครับ ผมอ่าผมตั้งนี้ตั้งนั้นผมใช้เครื่องแกงพริกนะครับ ผมเข้มข้นดีนะครับอ่าพริกแกงนี้อร่อยมากๆเลยนะครับอ่าขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็อ่านี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็พริกแกงปลาก้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาดูอ่าวิธีการทำกันนะครับ พี่น้อง ว่าอ่าทำกันแบบไหนนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวก็มาดูวิธีการทำกันนะครับ ผมว่าอ่าทำกันแบบไหนนะครับ ผมอ่าเอาอะไรตั้งก่อนตั้งหลังนะครับ ผมก็อ่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ผมก็อ่าก่อนที่จะออกไปไปบัตรภารกิจนะครับ ผมก็ผมก็มาแกงให้กับพี่น้องได้ได้ดูได้ชมกันอีกสักรอบนึงนะครับ ผมก็อ่า ก็เมื่อวานนะครับ ผมเมื่อวานก็ได้เกิดอ่าได้เกิดเหตุอ่าห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมคาร์บอมนะครับที่อ่า บันนังสตานะครับ ผมก็แสดงความเสียใจกับอ่า กับญาติผู้สูญเสียด้วยนะครับผมแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะครับอ่า ซึ่งอ่ามันเป็น วีรกรรมที่น่าประณามมากเลยนะครับผม ก็ได้ฆ่าคนบริสุทธิ์ไปนะครับอ่าฆ่าคนบริสุทธิ์ไปฆ่าครู นะครับฆ่าครูสอนโรงเรียนตรีกานะครับเป็นผู้หญิงนะครับผมก็เป็นชาวบ้านนะครับอ่านี่คือเป็นอ่าคือเป็นองค์กรที่ว่าอ่าชั่วร้ายมากเลยนะครับองค์กร บี อาร์ เอ็น นะครับเป็นองค์กรที่ว่าน่าประณามนะครับอ่าคือเป็นองค์กรที่ว่าชั่วร้ายมากนะครับอ่ากับคนบริสุทธิ์กับเด็กกับผู้หญิงเหมือนกับที่ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับพี่น้องว่าอ่าองค์กรนี้เป็นองค์กรชั่วมากนะครับอ่าคือกับเด็กกับผู้หญิงกับคนท้องคนแก่อะไรคือมันไม่สนนะครับว่าอ่าจะมีใครบาดเจ็บล้มตายนะครับอ่าถึงคราวที่ว่ามันจะระเบิดถึงคราวที่มันจะฆ่ามันก็ฆ่ามันไม่สนเลยว่าอ่าจะเป็นญาติพี่น้องของใครคือมันไม่สนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่คืออ่าองค์กรแบบนี้นะครับอย่าไปอย่าไปปกปิดให้มันนะครับอยู่ใกล้บ้านใครอยู่ใกล้หมู่บ้านใครนะครับให้รีบแจ้งรีบโทรมาแจ้งอ่ากับเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะอ่าทำการเข้าตรวจสอบเองนะครับไม่ต้องไปกลัวแอบโทรมาก็ได้พี่น้องแอบโทรมาหาเจ้าหน้าที่เลยนะครับอ่าถ้ามีองค์กรชั่วๆแบบนี้อยู่ในหมู่บ้านนะครับต่อไปนี่คือมีแต่ความความบรรลัยแน่นอนนะครับผมอ่าต่อไปอาจจะอ่าวันนี้อาจจะไม่เป็นลูกหลานคุณต่อไปวันข้างหน้าอาจจะอ่าลูกหลานคุณอาจจะโดนก็ได้เพราะฉะนั้นนี่คือองค์กรแบบนี้มันไม่สนนะครับว่าอ่าอ่าพี่น้องชาวบ้านจะเป็นยังไงนะครับอ่าคือมันเอาผลประโยชน์ไว้ก่อนมันสร้างสถานการณ์อ่าสร้างสถานการณ์คือมันไม่สนหรอกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออย่าไปปกปิดให้มันนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นอืม แหล่งหลบซ่อนพักพิงอ่าไม่ว่าแหล่งหลบซ่อนพักพิงอะไรต่างๆนะครับอ่าคืออย่าไปให้มันนะครับอย่าไปให้แหล่งหลบซ่อนพักพิงถ้าเจอถ้าเห็นตรงไหนนะครับผมให้รีบโทรมาแจ้งนะครับอ่าคืออ่าหรือตอนที่โทรมาแจ้งไม่ต้องไปไม่ไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปบอกใครนะครับคือแอบโทรมาได้เลยนะครับผมแอบโทรหาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวเราก็มาทำเครื่องแกงกันต่อนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาแกงอ่า มาแกงเนื้อกันต่อนะครับเดี๋ยวมาแกงเนื้อต่อมาดูวิธีการแกงกันนะครับผมก็อ่าหนวดผมเริ่มยาวแล้วนะครับยังไม่ได้โกนเลยนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะออกอ่าภารกิจวันนี้นะครับต้องไปโกนหนวดก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็กันต้นนะครับเราก็ไปตั้งกระทะกันก่อนนะครับผม นี่ผมก็จะใช้ กระทะใหญ่ๆเลย นี่ นะพี่น้องกันต้นนะครับผมกันต้นเราก็ใส่น้ำกะทิเลยนะครับพี่น้องใส่น้ำกะทิแล้วก็ละลายเครื่องได้เลยนะครับ นี่สามารถใส่น้ำกะทิแล้วก็ละลายเครื่องลงไปได้เลย อ่ะกะปินะครับผม ใส่กะปิลงไป
นี่ดูมะเขือ
อ่ะนะครับพี่น้องก็อ่ะ ไอ้ผักนะครับที่เราต้องใส่นะครับผมก็จะเป็นผักไอ้จะเป็นมะเขือนะครับพี่น้อง อ่าจะเป็นมะเขือนะครับอ่าผมก็จะใส่มะเขือพวงนะครับอ่าที่บ้านเขาเรียกมะเขือพวงนะครับอ่าถ้าไม่พอนะครับถ้าไม่พอก็ใส่มะเขือนี้ลงไปอ่าร่วมลงไปด้วยนะครับอ่าซึ่งแต่ผมว่าน่าจะน่าจะพออยู่นะครับผมไอ้มะเขือประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปละลายเครื่องกันนะครับ อ่า เดี๋ยวไปละลายเครื่องกันเลยนะครับอ่ะเปิดแก๊สหน่อย อืม
นี่โอ้ยนี่มะเขือนี่
นะก็เครื่องแกงเดือดแล้วนะครับพี่น้อง
ปลาร้าปะจ๊ะ
แต่ผมแม่ เอาสักครึ่งก็ได้เวลาตำเอาแบ่งตำเลยไม่จะใส่ตำเข้าเลย สักครึ่งถุงก็ได้
โอ้อะไรไปละ
อืม
ดูนะพริกไทย
มันจะออกร้อนๆ มีขาไหม นะผมก็ใส่ พริกไทยเพิ่มเติมนะครับพี่น้องพริกไทยนะครับผมก็ตำพริกไทยใส่ไปเพิ่มเติมนะครับนิดหน่อยนะครับผมก็อ่าผมอ่าเครื่องแกงมันมันหมดผมก็เลยเอามาผสมกับเครื่องแกงที่ซื้อจากนารานะครับอ่า ซึ่งเครื่องแกงที่นี่มันมัน มันรสชาติไม่ค่อยจัดนะครับผมผมก็เลยใส่พริกไทยเพิ่มเติมลงไปนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่อะไรอะลุงพรตำลึงเหรอ ตำลึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็โอเคพี่น้องไปเดี๋ยวเราก็ไปใส่เนื้อกันนะครับผมก็อ่ะเดือดแล้วนะครับนะครับก็อ่ะเดือดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ ใส่เลย อ่ะใส่เครื่องลงไปเลยนะครับพี่น้อง เออใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ นี่
น้ำเลยไหม
คือน้ำนะครับพี่น้องน้ำอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับผมเดี๋ยวน้ำจากเนื้อมันก็ออกมานะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือแกงเนื้อนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับใส่พอละลายเครื่องก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่นะครับพี่น้องก็ไม่ต้องใส่ไปเยอะนะครับน้ำเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวน้ำจากเนื้อมันก็มันก็ออกมานะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะกลายเป็นน้ำเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเราใส่พอละลายเครื่องไปก่อนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวก็คอยนะครับผมคอยให้เนื้อมันคายน้ำก่อนนะครับ
เอ้ยสอนถึงตรงนี้
ผมจะทำพริกไทยลงไปอีกนะครับ ไทย เออ ชอบแบบเผ็ดร้อนนะครับผมชอบแบบเผ็ดร้อนก็ต้องใส่ลงไปนะครับ
อ๋อ
เอาเอาขามาหั่นเลยขา ซอยบางๆ ตะขัวนี่ อ่ะตะไคร้นะครับพี่น้องตะไคร้เราก็อ่ามาทุบๆๆๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับผมก็มันจะดับกลิ่นคาวด้วยนะครับ นี่ก็น้ำเนื้อเริ่มออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ข่าลงไปนะครับพี่น้อง ก็พี่น้องทำตามแต่ละขั้นตอนได้เลยนะครับผมถ้าพี่น้องคนไหนอยากจะทำตามนะครับก็ทำตามแต่ละขั้นตอนได้เลยนะครับหรือไม่ก็ถ้าแถวบ้านใครขายพริกแกงนะครับผมพริกแกงคั่วพริกแกงกะทินะครับหรือพริกแกงเผ็ดนะครับผมก็สามารถซื้อมาแล้วก็ เอามาตำตามได้เลยนะครับผม หรือไม่ก็ถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็พี่น้อง ดู เบอร์โทรนะครับดูเบอร์โทรของป้าก้อยในตัวคลิปได้เลยนะครับผมที่ว่าผมถ่ายพี่น้องดูเมื่อกี้นะครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อตรงได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านผมนะครับผมก็สั่งซื้อตรงที่ป้าก้อยได้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ แกงนี้นะครับผมก็วันนี้น่าจะอร่อยอีกแล้วนะครับผมก็ผมก็อยากทำเมนูอร่อยๆให้กับน้องๆได้กินกันนะครับผมเพื่อเป็นเพื่อเป็นแรงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับผมก็ยิ่งว่างนี้นะครับผมยิ่งเหตุการณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะครับระเบิดบ้าง ตรงนู้นตรงนี้นะครับยิงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นี่คือสำคัญมากเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับผมก็อยากให้น้องๆกิน จะได้ท้องอิ่มกันก่อนนะครับแล้วก็ออกทำงานกันนะครับผม อ่ะนะครับก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาใส่มาใส่ข่าลงไปนะครับพี่น้อง อ่ะใส่ข่าลงไปเลยนะครับลุงพลอยลุงพร <laughs> ลุงพรซอยตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมพูดผิดนะครับอ่าพูดเป็นลุงพลอยซอน ลุงพรซอยนะครับผม อืมลุงพรซอยตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่ลงไปเลยนะครับข่า อ่าของเครื่องเทศจำพวกนี้นะครับอ่าคือที่ผมใส่ลงไปนะครับเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวนะครับพี่น้องเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวนะครับก็อ่าดูพี่น้องน้ำเนื้อเริ่มออกมาแล้วนะครับผมก็ผมใส่กะทิลายเครื่องลงไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราก็ก็ใส่กะทิเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวให้มันอ่านั่นก่อนให้เนื้อมันเริ่มสุกก่อนนะครับพี่น้อง อืมหอมขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะพี่น้องก็ เดือดแล้วนะครับผมก็เนื้อเริ่มขายน้ำแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็มาใส่ อ่ามาใส่กะทิลงไปนะครับผมแล้วก็เราก็มาเริ่มปรุงแล้วก็ใส่มะเขือ อ่าใส่มะเขือพวงลงไปนะครับ นี่นะครับพี่น้องหอมมากนะครับหอมมากเครื่องแกงหอมมากๆเลย นะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมต่อไปก็เราก็มาใส่อ่าถ้าให้ดีนะครับพี่น้องถ้าให้ดีนี่คือพี่น้องใส่ ใส่กะทิสดนะครับอ่าถ้าให้ดีใส่กะทิสดมันจะอร่อยนะครับผม กะทิกล่องนี่คือถ้าเราไม่มีกะทิสดเราก็ใส่ได้กะทิกล่องนะครับแต่ถ้าเรามีกะทิสดนะครับผมแนะนำให้พี่น้องใส่กะทิสดจะดีมากเลยนะครับผม
น้อยแล้วลุงทำคนเดียวไม่ได้แล้ว
แต่นี่ผมไม่มีกะทิสดนะครับผมก็เลยใส่ต้องใส่กะทิกล่องนะครับ
ป้าบเดียวเข้าเลย
อันที่จริงแล้วนี่คือกะทิกล่องกับกะทิสดมันกินไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องกะทิสดนี่คือจะกินอร่อยนะครับหอมหวานนะครับผมอ่ามันคนละเรื่องกันเลยนะครับกับกะทิอ่ากับกะทิกล่องนี่นะครับอ่าผมแนะนำนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องจะทำนะครับผมแนะนำให้ใส่กะทิกะทิสดมากกว่านะครับผมกะทิสดจะอร่อยมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีกะทิสดก็โอเคกะทิกล่องก็แก้แก้ปัญหาได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับพี่น้องอืมเดี๋ยวเราก็มาทำการปรุงกันเลยนะครับ
น้ำมันใช้น้ำ ใส่น้ำ ยังรถต้องมาลบเขือบน เอาไก่ลองดู ผมท่านบอกเขามุ่งย่าอย่างนี้
อ่ะผมก็ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าใส่เรื่อยๆนะครับพี่น้องไม่ต้องรีบใส่นะครับ เกลือช้อนหนึ่งชูรสนะครับ
ดูจิ้งจกหน่อยตัวหน่อยสมบูรณ์ จิ้งจกมันพูด
อ่ะชูรสก็ช้อนหนึ่งนะครับพี่น้อง
ต้นมั่ง
ลุงรุ่น
ไอ้ย่า
แล้วก็ของผมนี่ผมจะมีน้ำตาลด้วยนะครับเพื่อความกลมกล่อมนะครับพี่น้อง อันที่จริงแล้วนี่คือใส่เกลือกับชูรสก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเครื่องแกงเขาสำเร็จรูปมาแล้วนะครับเครื่องแกงสำเร็จรูปเครื่องแกงอร่อยอยู่แล้วนะครับแค่ปรุงแค่เกลือกับชูรสนี่ก็อร่อยแล้วนะครับแต่ผมเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึงนะครับผมเพื่อความกลมกล่อมนะครับ
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งโย่
ติดคาดว่ามานะ ติดคาดตีหัวมานะ
อ่ะ โอเคนะครับผมก็มาคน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 แล้วก็มาชิมกันดูนะครับ
ว้าวใช่
หอมเลยใช่ไหม
จีน
อ่ามีคนมาตามกลิ่นแล้วนะครับพี่น้อง
จีนเลย
มีคนมาตามกลิ่นแล้วนะครับผมอ่าเวลานี้ก็ เป็นเวลาที่ว่าออกกำลังกายนะครับผมแต่มีบางคนมาแอบคอย <laughs> ดูโรงครัวอยู่นะครับผมอ่ากลิ่นมันหอมโชยเลยนะครับ
จ้องอยู่จ้องอยู่ ได้
อ่ะพี่น้องก็มาชิมกันนะครับผม ก็เนื้อก็สุกแล้วนะครับผม เนื้อก็สุก เดี๋ยวมาชิมก่อนนะครับ โอ้ยกลิ่นหอมน่าดูเลยนะครับผม อืมหอมมาก
หอมมากอาเชษเนื้ออันนี้ยังอาเชษ เนื้อนุ่มยังอาเชษ
อืม โอ้อร่อยบางอย่าง
เนื้อนุ่มยัง
อร่อยอร่อย เนื้อก็ถูกแล้วเดี๋ยวใส่มะเขือพวงลงได้เลย
เจนอาเชษ เดี๋ยวเรื่องอะไรลุง
อืม โอ้สุดยอด อืมอร่อยมากไปน้อง
มากเลยมาก
เดี๋ยวผมใส่ ใส่มะเขือพวงลงไปนะครับ
ยั่งที่พวกนี้เรียกว่าหลอนกันตัวฐาน เออ ออกเลยที่ยังไม่จับที่ยังไม่สี่โมงเลย
อ่ะนะครับพี่น้องก็มะเขือพวงนะครับผมก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
ไอ้ สามตัวหน้าออกแล้วสามตัวท้ายออกแล้ว รางวัลที่สองออกแล้วข้างเคียงยังไม่ออกที่
อ่ะ โอเคนะครับผม
ไม่ออกมา
เดี๋ยวก็รออ่ะ รอผักสุกนะครับผมก็สามารถยกได้เลยนะครับ ผมก็ปนปะปนกันลงไปนะครับพี่น้องทั้งมะเขือเปราะทั้งมะเขือพวงนะครับผม
ถ่ายงูยาด้วยงานนะ
มันออกมาแค่เพียง
อ่าเดี๋ยว
นี่
พาพี่น้องมาดูหน้าตาใกล้ๆนะครับผม
หวยรัฐบาล หนึ่งออกที่
อ่ามาดูหน้าตาใกล้ๆนะครับพี่น้อง
หกตัว ที่หนึ่งยังบอกออกที่จะมาจากไหนสามตัว
อ่านี่เลยนะครับพี่น้องก็หน้าตาใกล้ๆก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเป็นไงพี่น้องน่ากินไหมครับเหมือนกับอืมแกงซื้อไหมครับผม
ปล่อยที่ ทั่วที่มันที่มาอยู่บ่
เหมือนกับเขาขายตาม ตามร้านอาหารหรือขายตามไอ้ร้านที่ว่ารถทัวร์ไปหยุดไหมอ่าพี่น้องเคยกินไหมครับไอ้ร้านเครื่องแกงไอ้ร้านกับข้าวแกงอะไรอย่างพวกนี้
นาย
เหมือนเราเดินทางอะนะครับผมก็
ไปได้
อ่ารถทัวร์ไปหยุดเราก็อ่าไปเลือกซื้อเลือกกินได้เลยนะครับผมก็อ่าคล้ายๆกันนะครับผมผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะครับแต่เรื่องอร่อยนี่คืออร่อยแน่นอนนะครับพี่น้องอืมหอมมากด้วยนะครับ
เนี่ยตัวละเลขเลขรถเครื่อง อ่าตรงตรงเป๊ะเลย
อ่ะต่อไปนะครับพี่น้องต่อไปก็ เดี๋ยวเรามาใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับผมก็อ่าตอนนี้นะครับเนื้อก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เฮ้ยเขาเลยว่ะ
นะครับชิมแค่ครั้งเดียวนะครับผม
ที่แรกว่ามันเป็นรัก
อ่ะปรุงแค่ครั้งเดียวก็อร่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาใส่ใบมะกรูดกัน อ่ะใบมะกรูดนะครับพี่น้องก็เราก็ฉีกไปเลยนะครับ ฉีกลงไปเลย เราไม่ต้องซอยนะครับเราฉีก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 
สามตัวถ่ายออก
ไปบ้ากินรายการกับเขาบอกก่อนมันติดสวนกันหลาย
นั่นลูกไอ้
อ่ะเดี๋ยว
เอามาเลย
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับพี่น้องหน้าตาน่าทานมากนะครับ
ศูนย์สาม ศูนย์สาม
แล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับ
กาแฟป๋อง
โอ้สามศูนย์ห้า
อ่ะนะครับพี่น้องก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ
เอ๊ะสามกาแฟป๋อง
ผมก็หน้าตาก็
เก็บก้อน เก็บก้อนได้ตัง
อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
หลางก็ได้
อ่าทำกับข้าวไปนะครับ
อ่า
พี่น้องทำกับข้าวไปลุ้น
ห้าศูนย์สาม
ไม่ถูกที่
อ่าลุ้นหวยกันไปนะครับผมอ่าลอตเตอรี่นะครับอ่า
คน เอียห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สาม
เดี๋ยวมาดูนะครับมาดู
ไม่เอาที่นั่น
มาดูมาดูลุงพรนะครับ
อ๋อ
สามตัวตรง
ลุงพร
ห้าศูนย์
เลยเมื่อกี้
ซื้ออะไร
สามห้าศูนย์สาม
นะครับ ไหนออกอะไร
เลื่อนที่เจ้าถืออยู่ไหนเมื่อกี้
อ่ะ
สองพอลุงพอโดนเต็มเต็มเลยห้าศูนย์สาม
โอ้ห้าศูนย์สามนะครับถูกคูณนะครับพี่น้อง
ดู
อ่
สองตัวล่างก็ได้
พอโดนเต็มเต็ม
า
ครับสองตัวล่าง
เลยห้าศูนย์สาม
กี่บาทนะยี่สิบบาทใช่ไหม เออโชคดีโชคดีมากเลยอ่านี่เลย
สองตัวล่างคูณอีกสามสิบสามสิบ
นี่แหละการทำกับข้าวเลี้ยงน้องๆนะครับได้บุญได้บุญอ่า
สองตัวล่างได้อีก
ได้บุญ
ผมถูกไปแล้วครับพี่น้องครับ
ลุงพร
อะไร
ถูกกินทุกงวดเลย
เออแต่ลุงพรยิ้มไม่ค่อยออกนะครับอ่าถูกสามพันนะครับซื้อหมดไปสี่พัน
ถูกกินมาก
<laughs> หยอกหยอกนะครับผมก็สนุกสนุกนะครับพี่น้องก็อ่าในหน่วยฐานพรานนะครับถึงไอ
ๆระดับนี้
คืออยากให้อยากอยากให้รวยกันทุกคนนะครับคือเป็น
กายอยู่แล้ว
เป็นความหวังของคนจนนะครับพี่น้อง
ห้าศูนย์สามเต็มที่เลยอ่ะ
ของเนี่ย
เป็นความหวังของคนจนนะครับอ่าแต่ผมนี่ผมไม่เล่นนะครับผม
ไม่กล้าเปิดให้แล้วทีหลัง
เออ
ใช่ไหมห้าศูนย์สาม
อ่าผมไม่ค่อยซื้อนะครับพี่น้อง
ห้าศูนย์สามลุงพรเต็มเต็มเลย
เต็มตีนเท่าไหร่ร้อยคูณร้อย
เต็มตีนเลยร้อยคูณร้อย
ร้อยคูณร้อยไหม
เว้ยโมลาวหมูยามั่ว
อ่า
ว่า
ผมนี่ผมไม่เล่นนะครับพี่น้องผมนี่ผมซื้อซื้อแต่ลอตเตอรี่นะครับอ่าไอ
ไม่เต็มที่ร้อยคูณร้อย โต้ แล้วก็สองตัวล่างสองตัวล่างแปดเก้าตัวแปด
อ่ารางวัลงวดหนึ่งชักใบหนึ่งสองใบประมาณนั้นไม่เกินนะครับ
ห้าศูนย์สาม ลุงพรเต็มเต็มเลย
สองตัวล่างแปดเก้า
คือคนถ้าจะถูกก็ถูกไม่ว่าซื้อกี่ใบนะครับผมก็ไม่ไม่ไปยึดติดกับตรงนี้นะครับอ่าก็ทำมาหากินนะครับพี่น้องทำมาหากิน
เช็คดีๆก่อนก่อนที่ว่าจะเรียนกันไป
ไม่แนะนำไม่เล่นการพนันนะครับ
เช็คเบื้องให้ดี
ก็โอเคนะครับพี่น้องก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเป็นไงน่ากินไหมครับ
เรียบร้อยกู ได้จังหวะจะลุกเลยครับ
อ่าโอเคนะครับผมก็ปิดแก๊สเลยนะครับพี่น้อง
ลองเลยกินได้อะไรอ่ะ
อ่ะก็โอเคนะครับพี่น้องก็กับข้าวมือนี้นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ได้เวลาอาอาบน้ำโกนหนวดและก็ออกไปไปบัตรหน้าที่อีกนะครับผมก็ภารกิจก็ตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะแรงต่างนะครับลาดตระเวน
เมื่อกี้คอยว่าบนนั้นเหมือน
ดูแลเส้นทางนะครับ ดูแลการขุดเจาะแรงต่างนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบรถนะครับอาจจะเป็นคาร์บอมจะเป็นอะไรก็ต้องตรวจสอบหมดนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขโมยมาจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูข้างทางนะครับการขุดเจาะอะไรต่างๆก็ต้องดูนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เหตุการณ์มันเยอะนะครับอ่านี่ตั้งนี้ตั้งนั้นนะครับผมผมก็ได้ทำการแกงตั้งไว้ให้น้องๆอ่าได้กินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมรับรองได้เลยนะครับอ่าฝีมือไม่ตกนะครับอร่อยแน่นอน นะนะครับผมก็อร่อยแน่นอนนะครับก็เอาคลิปดีๆมากวากนะครับผมเล็กๆน้อยๆพี่น้องคนไหนที่จะทำนะครับก็ไปตามตามขั้นตอนผมได้เลยนะครับผมอ่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมก็ตามขั้นตอนของผมนะครับผมก็ปรุงตามนั้นเลยนะครับอ่าเครื่องแกงต่างๆก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับมีเบอร์โทรต่างๆอยู่ในคลิปนะครับพี่น้องคนไหนสนใจก็ยินดีเลยนะครับไม่ต้องผ่านผมนะครับโทรไปได้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนดีกว่านะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ